เจ เค นำเสนอ NISSAN ALMERA ให้ท่านรับชมกันนะคะ สีขาวสะอาดตาชุดแต่งรอบคันค่ะคันนี้ NISSAN ALMERA ปี สิบสาม เกียร์ออโต้นะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง วี ค่ะ มี แอร์แบ็ก มี เอ บี เอส ครบนะคะ เกียร์ออโต้ ปี สิบสาม ประหยัดน้ำมันค่ะ ภายในสวย ภาษีปี หกแปด หน้าเดิม ท้ายเดิม เครื่องเกียร์ดี พร้อมขับได้เลยนะคะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดถูกใจติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดวันเวลากันล่วงหน้านะคะ และควรเดินทางไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารก่อน ก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน เจ เค เพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านเลือกชมเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ